กำลังเกิดอยู่นี่พี่เต็มอยู่นะ
อืม แม่คันอันช่วงมันออกกะสีงามๆกะสิคือตัวว่าอีหลีล่ะเนาะ
อืมแต่หนูพวกหนูก็เก็บแถวนี้จะเครือเด้
อืม
พูดพวกหนูที่
บ่ เข้าไป
เฮ็ดหยัง
เข้าไปข้างในเลยแม่ขยุหวานดอกหนึ่ง
เออ
สวัสดีครับพี่น้องพามาเก็บเห็ดแม่เห็ดกับพันไหนใหญ่ มีแต่ดอกน้อยๆกำลังจะขึ้นไหมคะพี่น้อง หลายอยู่จ้า <coughs> กำลังจะขึ้น เอาจักหน่อยเอาดอกใหญ่เพิ่น เห็ดขาเหลืองค่ะ
คุณอ่ะ ล็อกออก ตาก็เห็นหุ่งดอก พอมันงาม นี่น้อยสิละเพียงแก่ว่า
อืม เกิดใหม่ๆนั่นล่ะ
เออ เขาคอยเก็บเอาเนาะเอาตัวน้ำ
เห็ดกำลังขึ้นจ้าเห็ดกำลังขึ้นค่ะพี่
เป็นขันขันไหวบ่พอ
กำลังเกิดค่ะพี่น้อง
จ้า มันมันสิชอบเกิดน้ำอัน น้ำที่น้ำไหลลงเนี่ยพี่
จ้า นี่ค่ะพี่น้อง
เนี่ยมักเลย
นะ
มัก
ดอกน้อยๆเพิ่น กำลังเกิด
อิจิอิจิอยู่สิเลย ซอยแต่ฉันเสียงเสียง
เห็ดขาเหลืองค่ะพี่น้อง
แต่ว่าเว้ากับบุญบาปใจนึกเกิดหลายหลายได้ที่ผู้เดียว
อืม
ใจ ใจก็บ่อยากได้หลายได้แต่ว่าไปเก็บแล้วมันเก็บซื่อๆมันเก็บ เนี่ยกินซ้ำนี่แซ่บกินไม่ไหม้นี่แซ่บอยู่นี่
อืม เห็ดดอกน้อยๆกำลังเกิดจ้ะพี่น้อง
จ้า
<coughs>
ถ้าเพื่อนน่ะเก็บไปขายก็ได้ดอกใหญ่อยู่หั่นล่ะ
อืม
แต่ว่าเฮาเก็บ เขาจะหวานก็ออกพี่พี่ พี่
หืม
สวยด้วยพี่
จ้ะ
เขาจะหวานน่ะ
อืมขยุหวานก็ออกปนกันค่ะพี่น้อง
ก็เอา
อืม
เขาก็เอามาผสมผสาน
กับพี่น้องเห็ดดำขาเหลืองจ้า เพราะคันสิหนีบเอาโลดก็บ่ได้เพราะว่าอืม มันดอกมันก็เกิดจ้าพี่น้อง
จ้ามันเขาก็เกิดแต่ว่าเขาก็
อืม
เขาเลือกเอาเขาก็ต่างมาเบิ่งป่าแหมพี่
อืม จ้า
ต่างมาเบิ่งป่าว่าช่วงไหนมันออก
อืม นี่ค่ะพี่น้อง
ว่าเออใหญ่แบบนี้ เฮาก็ครั้งแรกของพวกเฮาเนาะ
ป่านี่บ่ทันได้เคยมาจ้าเพราะว่าน้องเพิ่นพามา มากับผิดผิดถูกถูกก็มากับหลงทาง จ้ามาเก็บเห็ดขอนอยู่แต่ก็จำบ่ได้ อ่า เห็ดเพิ่นเพิ่งเกิดบ่ทันได้ดอกไงค่ะพี่น้อง ฮะ จ้า ก็มีพอได้เก็บอยู่นี่ เพิ่นน่ะน้องเพิ่นอ่อนซ่อน นี่ค่ะพี่น้องซ้ำนี่เฮาเอาไปกินพอดีพอดีค่ะพี่น้อง กำลังเกิดค่ะพี่น้อง เย่รอกับอันนี้ ค่ะพี่น้องเพิ่นน่ะเป็นแถวเป็น เป็นคือเห็ดปวกแก่น้อยบ้านเฮาล่ะพี่น้อง เมื่อนี้พาเขาป่า มาเจอป่าเพิ่นน่ะ เห็ดดำค่ะพี่น้อง กำลังสิออกทางอื่นเพิ่นงามดอกใหญ่ดอกยาวแล้วค่ะ แต่ว่าทางนี้ก็บ่ทันได้ดอกใหญ่ นี่ค่ะพี่น้องแต่ว่าเบิ่งท่าทางก็สิดอกใหญ่อยู่ เอาพ่ออัน ก็นะคะพี่น้อง ก็สิเอาตั้งแต่ให้ได้ตั้งแต่ดอกมันขามันก็สิบ่เอา <laughs> โอ้ยมื้อนี้ฝนเป็นส่งสิตกตกอะ เป็นตาย่านมื่นผู้มื่นเขาเนาะ แหน่พี่น้องดอก น้อยๆกำลังใหญ่ คันเฮาเก็บเอาไปลวกลงกะบ่อัน เท่าใดดอกค่ะนี่ เพราะแม่นได้เต็มคู่เต็มถังเอาไปลวกลงกะบ่ได้หลายเด้อค่ะพี่น้องนี่ เพราะว่าฝนสิตกห้ามเนาะค่ะเนาะ เอาสวยงามบ่ได้ดอกค่ะพี่น้อง คันห้าฝนมานี่ นี่ค่ะเห็ดขาวเห็ดเป็นคือเห็ดหูหนูบ้านเฮานี่ล่ะค่ะนี่พี่น้องนี่ นี่ก็สิเอา มันดอกมัน นี่ค่ะ เป็นคือเห็ดหูหนูบ้านเฮา มันดอกมันใส่งานได้บ่ ใส่คุไปเบิ่งเนาะ โอ้ยเห็ดมันดอกน้อยดอกน้อยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ค่ะพี่น้อง อ้าวฝนผีบ้า ฝนผีบ้า ค่ะพี่น้อง พี่น้องเอ้ยเบิ่งในเห็ด กำลังเกิดกะ มันกระดอกบ่ทันใหญ่เนาะค่ะเนาะ โคกน้อยมันสิเกิดดอกน้อยก็เข้าเจ้าอยู่ค่ะพี่น้องนี่ นี่ค่ะ คันเฮาไปกินซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ถ้าอยู่ในป่าจังสีขายาวค่ะพี่น้อง ขายาวค่ะพี่น้อง เห็ดบ่หลายคือทางคือทางฮอลแลนด์เพิ่นจ้ะมันแต่ว่าก็หลายอยู่มันก็เพิ่งสิเกิดค่ะพี่น้องบ่ทันได้เกิดหลาย คันเพิ่นเกิดเป็นหมู่เป็นกลุ่มจั่งซี้ผัดบ่อัน ผัดขาบ่อันนี้เนาะจ้ะเนาะผัดขาบ่ยาว นี่แหละจ้าสุดยอดเลยไปลวกพอเป็นเห็ดปวกไก่น้อยนี่ค่ะพี่น้องนี่ นี่ค่ะ ค่ะพี่น้อง พี่น้องบ่มีตั้งแต่เห็ดดำและเห็ดขยุวานก็เกิดอยู่ค่ะพี่น้อง เกิดอยู่เนาะ นี่ค่ะพี่น้องกำลังสิเกิด มีอยู่มีอยู่พอได้เก็บกับพันได้ใหญ่คือกัน จ้าจ้า ย่านหลงทาง <laughs> มากับน้องเพิ่นสองคนมาโคกนี่ จ้า มา <laughs> มาเที่ยนึงแล้วล่ะพี่น้องแต่หันจำทางบ่ได้บ่ว่าเอี้ยบ่ว่าน้องจะแม่นพากันปึกจะแม่นเมียฝรั่งนี่สมมุติว่าเมียฝรั่งอีปึก นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าอีปึกหาผัวให้เฮาจะคนแน่นี่เมียฝรั่งสองคนนี่ล่ะ แต่ปึกก็สร้างเถอะเนาะมาฮอดป่าเห็ดอยู่ <laughs> พี่น้องเอ้ยเบิ่งในขยุหวาน เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่สิอ่อนซ่อนอ่อนซ่อนดอกเถาเพิ่นนี่ล่ะ นี่ ไว้เพิ่นเป็นเสื้อ นะคะพี่น้อง ฝนตกได้อค่ะพี่น้อง น้องเพิ่นย่านหลงทางค่ะพี่น้อง มานำกันสองคน ค่ะพี่น้อง มาเก็บเห็ด ดำแต่ว่าโอ้ยอันนี้ บ่เอาดอกค่ะพี่น้อง หรือสิเอาขาเพิ่นอยู่บ่เอาดอกขาไว้เพิ่นเป็นอันนี้ ไว้ให้เพิ่นเป็น เสื้อต่อไปซะ เห็ดดำคันเบิ่งบ่คักค่ะพี่น้องนะ มันก็ คือกันกับใบไม้เนาะ นี่ค่ะพี่น้อง นะคะ ขายาวอยู่ค่ะพี่น้องบัดนี้ ค่ะพี่น้อง ดอกมันใหญ่แล้วค่ะพี่น้องนี่เพิ่นก็สิขึ้นล่าแล้วเพิ่นเป็นกอ นะ ค่ะ เบิ่งนี่คือดอกหญ้าคือหญ้านี่เด้ค่ะพี่น้องคันผู้ใดเบิ่งบ่รู้จัก ว่าเป็นเห็ดดำก็สิบ่รู้เนาะ เอาหนีบเอา หนีบหญ้ามอดหญ้ามอดมันก็เกิดใหม่คือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง ค่ะ ค่ะ ผู้ใดมาเบิ่งมาชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ